ฟิกเกอร์ปาตื้อเปิดให้สั่งจองได้แล้ววันนี้ ราคาตัวละ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ทำมาแค่ ห้าสิบ ตัวเท่านั้น
คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Gags Radio สนับสนุนโดยหวยใต้ดินป้าแตน ดอท คอม ซื้อไม่ง่ายจ่ายไม่เต็ม คุณเบียร์ฉีดปากมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรุ่นพี่ จนได้เจอกับเรื่องราวที่น่ากลัวและสยองขวัญ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ สิบแปด ปีที่แล้ว คุณเบียร์มาพร้อมกับเรื่องภาพหลอนมาติดตามและรับฟังสายนี้เป็นสายที่สี่กันเลยครับ สวัสดีครับคุณเบียร์
พี่พูดธรรมดาก็ได้รายการเดี๋ยวไม่น่ากลัว
อ๋อครับครับคุณเบียร์สบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
อ๋อคุณเบียร์โทรจากแถวไหนครับเนี่ย
แถวบนครับ
แถวบนแถวเอ้ยไม่ใช่ปลาหมึก
อ๋อหมายถึงว่าผมอยู่ชั้นสองครับอยู่บ้าน
อ๋ออยู่บ้านอยู่ชั้นสองปกติคุณเบียร์เนี่ยรับฟังรายการของเราเป็นประจำไหมครับ
ไม่ครับไม่เคยฟังเลย
อ๋อก็แสดงว่าเอ้ย
ล้อเล่นครับเคยฟังครับ
อ๋อแล้วปกติคุณเบียร์เนี่ยจะรับฟังผ่านจากช่องทางไหนครับ
อ๋อปกติก็ช่องนนทรีอะครับ
ช่องนนทรีไปเอ้ยไปทำไมแถวนั้นล่ะรถติดทีเนี้ยผมสงสัยอยู่เรื่องนึงกับฉายาของคุณเบียร์ครับคุณเบียร์ฉีดปากเนี่ยมันมีที่มายังไงครับคุณเบียร์
ครับ ส่วนมากลูกลูกค้าหรือว่าคนที่อยู่กับผมเนี่ยเขาไม่อยากให้เลอะเทอะครับก็เลยต้องฉีดปาก
คุณเบียร์น่าจะเป็นคุณหมอศัลยกรรมหรือทางด้านความงามใช่ไหมครับ
อ่าเห็นไหม
แล้วปกติคุณเบียร์เวลาฉีดปากเนี่ยฉีดได้กี่ครั้งต่อวันฮะ
ถ้าขยันหน่อยก็สามเวลาครับตามหลังอาหารเลย
เขาไม่ไม่ไม่เลอะปากของผู้หญิงเขาอะฮะ
อ้าวคุณรู้ได้ไงว่าผู้หญิงบางทีผู้ชายก็ฉีดเหมือนกัน
เอ้ยคุณก็ฉีดผู้ชายด้วยเหรอ
ไม่ไม่ผมหมายถึงว่าส่วนมากผู้ผู้ชายก็มีไปฉีดเหมือนกันไม่ได้ฉีดกับผม
อ๋อผู้ชาย แล้วผู้หญิงที่เขาไปฉีดเนี่ยเขาเขาร้องไหม
ส่วนมากก็ร้องก็น้อยครับเพราะว่าไม่ค่อยเจ็บจะจุกมากกว่า
เฮ้ยฉีดปากนี่จุกด้วยฮะ
จุกคอครับเพราะว่าน้ำยามันมันค่อนข้างเยอะ
โห น้ำยาสีอะไรฮะ
ค่อนข้างจะขาวขุ่นแล้วแต่ด้วยว่าเราจะจะหมักหรือว่าจะบ่มพวกน้ำยานี้ไว้นานหรือเปล่าอะไร
อื ม
ถ้าบ่มไว้นานหน่อยก็บางทีก็ออกเหลืองทางศัพท์ทางการแพทย์เราจะใช้คำว่าข้นคลัก
อืมข้นคลักเอาละผมว่าเรามาฉีดปากกันพอประมาณละอ่ะทีนี้เรื่องราวเป็นยังไงครับกับเรื่องราวที่ชื่อว่าภาพหลอนเนี่ยเชิญเลยครับคุณเบียร์
ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพี่แจ๊คเกษตรนวมินทร์ใจดีแล้วนะครับแล้วก็คุณวีวีแล้วก็ทีมงาน The Gags Radio ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีผู้ฟังหรือว่า
ครับ
The Gangster ทุกคนด้วยนะครับอย่างที่ คุณแจ๊บอกไว้ก่อนหน้านี้ว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบแปดปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ก็อันนี้ผมก็ได้รับฟังมาจากรุ่นพี่ทั้งสองคนนะครับชื่อพี่โต้งกับพี่โอ
ครับ
นะครับคือพี่โต้งกับพี่โอเนี่ยได้เล่าให้ผมฟังว่าเมื่อสิบแปดปีที่แล้ว
ครับ
เขามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับชื่อทันนะครับ
ครับ
พี่แจ๊กินแครกเกอร์เลยครับ
<coughs> อ๋อเอ่อผมพยายามพูดให้มันได้อารมณ์ครับจะได้แบบผู้ฟังจะได้แบบ
อ๋อเสียงเสียงเบาๆหน่อยใช่ไหมครับ
อาใช่ครับผม
แล้วก็ทันเนี่ยมีแฟนชื่อเจน
อาครับ
นะครับเขาได้ไปงานแต่งงานรุ่นพี่จบงานแต่งงานปุ๊บทันกับเจนทันเป็นคนขับนะครับเจนก็นั่งไปในรถส่วนตัวด้วยเพื่อขับกลับบ้านระหว่างทางเนี่ยตอนนั้นก็เป็นทางก็ค่อนข้างเปลี่ยวนะครับทีนี้เฮ้ยมีผู้หญิงตัดหน้ารถแล้วเกิดอุบัติเหตุชน
ครับ ครับ
ทีนี้ทันก็ได้ดื่มน้ำของเหลวที่มีส่วนผสมเป็นแอลกอฮอล์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าเหล้าเหล้าครับเหล้า
อ๋อคือดื่มเหล้ามา
ครับๆ
แน่นอนครับเขากลัวความผิดที่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วเขาดื่มมาด้วยเนี่ยต้องมีปัญหาแน่เขาก็เลยไม่ตัดสินใจไม่ลงไปดู
ครับ
ว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ครับ
ก็เลยขับรถไปกับเจนออกไปจากที่จุดเกิดเหตุ
ครับ
หลังจากคืนนั้นเนี่ยทันก็รู้สึกปวดที่บริเวณคอและไหล่มาก
ครับ
เจนก็รู้สึกเป็นกังวลถึงถึงเรื่องของคืนนั้นอยู่แล้วก็ไปตามสืบว่าเฮ้ยคืนนั้นเนี่ยตำรวจรับแจ้งเหตุหรือว่าโรงพยาบาลรับแจ้งเหตุหรือเปล่าว่ามีคนบาดเจ็บหรือเสียชีวิตในคืนนั้นหรือเปล่าปรากฏว่าไม่มี
ครับ
เออมันก็เป็นสิ่งที่ที่น่าสงสัยก่อนอื่นต้องบอกว่าทันเนี่ยอาชีพเป็นช่างภาพนะครับช่างถ่ายภาพหลังจากนั้นโอเคทันก็ลืมเรื่องคืนนั้นไปแล้ว
อืม ครับ
ก็ไปทำงานถ่ายภาพปุ๊บสมัยนั้นกล้องยังเป็นแบบยังไม่ใช่ดิจิตอลอยู่ยังใช้ฟิล์มอยู่นะครับ
อืม ฟิล์มอะไรครับ
เป็นฟิล์มรัฐภูมิ
อาอันนั้นมันดาราครับอันนั้นดารา
เป็นฟิล์ม เป็นฟิล์มถ่ายรูปเนี่ยครับ
อ๋อครับผมครับ
ทีนี้พอหลังจากถ่ายงานเสร็จปุ๊บเอาฟิล์มไปล้างปรากฏว่าภาพทุกภาพที่ถ่ายเสียหมดเลย
เฮ้ย
ในภาพมันมีแสงสีขาวๆทุกรูป
ครับ
ตัวเจนเนี่ยได้ไปเห็นรูปอยู่รูปหนึ่ง
ครับ
มันมีแสงอยู่ที่อาคารอาคารหนึ่งซึ่งเป็นอาคารที่สมัยเรียนมหาลัย
ครับ
เจนก็เลยได้ไปที่ตึกนั้นไปที่ห้องนั้น
อืม
ทีนี้เข้าไปในห้องเนี่ยปรากฏว่าเสียงมันดัง เสียงรูปที่ติดฝาผนังตกแตกครับพี่เป็นรูปผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นนักศึกษา
อืม
เจนก็เริ่มแบบเฮ้ยรู้สึกไม่ปกติแล้วแหละ
ครับ
ก็เจนก็เริ่มสืบจากตรงนั้นว่าผู้หญิงในรูปแบบเป็นใคร
ครับ
สืบไปสืบมามารู้ว่าอ๋อคนนี้ชื่อเนตร
อืม
เนตรเนี่ยเป็นนักศึกษารุ่นน้องที่มหาลัยเดียวกันนี่แหละพอสืบไปลึกเข้าไปอีกไปเจอฟิล์มอยู่ม้วนหนึ่งครับพี่
ม้วนหน้าหรือม้วนหลังครับ
อ่าส่วนมากจะม้วนข้างหน้าเอ้ไม่ใช่พี่มันไม่ใช่หมายถึงการตีลังกามันหมายถึง
อ๋อ
ม้วนฟิล์มเปิดม้วนฟิล์มม้วนนั้นดูเนี่ยปรากฏว่าเจอรูปของเนตรแล้วมันไม่ใช่รูปที่ปกติพี่รูปเนตรกำลังถูกข่มขืนอยู่
เฮ้ย
แล้วในรูปนั้นมีผู้ชายอยู่ประมาณ สองถึงสาม คน
ครับ
พี่รู้ไหมครับว่าเป็นใคร
รู้ครับ
ฮะ
ผมจะรู้ได้ยังไงล่ะคุณเบียร์ก็ต้องเล่าให้ผมฟังสิ
คือรุ่นพี่ที่ไปงานแต่งวันนั้นครับ
อืมก็คือเป็นรุ่นพี่ของคุณทันใช่ไหมฮะ
และหลังจาก ใช่ครับ
อ๋อ
และหลังจากนั้นเนี่ยอีกไม่กี่วันได้ทราบข่าวว่ารุ่นพี่ที่อยู่ในภาพนั้นแต่ละคนฆ่าตัวตายหมดเลย
เฮ้ยโอ้โห
ผมพูดแล้วผมยังขนลุกอยู่เลย
ลุกไปไหนฮะ
ลุกไปเยี่ยวอ่ะ
เออ
หมายถึงว่าน่ากลัวสยองขวัญ
อ๋อ
ทีนี้พอหลังจากรู้แล้วเนี่ยเจนก็ได้ไปถามทันเลยเรื่องมาเรื่องมันเป็นมายังไง
อ่าครับ
ปรากฏว่าฟิล์มม้วนนั้นน่ะคือทันเป็นคนถ่ายเองและเนตรเนี่ยก็คือแฟนเก่าทัน
อ๋อ
ตอนนั้นคือทันได้คบกับเนตรโดยที่ไม่กล้าเปิดเผยให้คนอื่นรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่รุ่นพี่กำลังข่มขืนอยู่ทันก็ไม่กล้าบอกว่าเนตรเป็นแฟน
ครับ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเนตรก็หายตัวไป
ครับ
อันนี้แหละครับคือคำสารภาพของทัน
ครับ
พอเจนได้ฟังแบบนั้นปุ๊บเจนก็หนีออกไปจากห้องตอนนั้นเลย
ครับ
และทันก็เริ่มรู้สึกว่าโมโหมากว่ารู้และสาเหตุที่แบบถ่ายรูปมาเสียทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นเพราะวิญญาณเนตรแน่นอน
พอคุณทันโมโหเนี่ยเขาก็หยิบกล้องมาถ่ายรัวๆรอบห้องเลยใช่ไหมฮะ
เฮ้ยพี่แจ๊คทำไมรู้ได้ไงเนี่ย
ถ่ายไปไม่เจออะไรแล้วเขาก็เคว้งกล้องรูปที่ถ่ายออกมาที่ติดคุณทันเนี่ยมีคนขี่คอคุณทันอยู่ใช่ไหมครับ
เฮ้ยนี่พี่แจ๊ครู้จักกับพี่โต้งกับพี่โอเหรอเนี่ย
ชัดเลยชัดชัดเนี่ยคือชัตเตอร์กดติดวิญญาณไอ้สัตว์
เฮ้ยนี่มันหนังเหรอเนี่ยพี่โต้งกับพี่โอเขาเล่าให้ผมฟัง
พี่ต้องบรรจงกับพี่โอภาคภูมิใช่ไหม
เอ้านี่รู้จักชื่อจริงด้วย
รู้จักนี่ก็เป็นผู้กำกับเรื่องนี้แล้วหนังเนี่ยมันเพิ่งเข้ามาเมื่อสิบแปดปีที่แล้วเนี่ยแล้วคุณเบียร์มาเล่าเนี่ยคนแล้วคนที่เขายังไม่เคยดูหนังเนี้ยเซ็งเลยดิ
มันออกจากโรงแล้วมั้งพี่แบบเนี้ย
โรงหนังเหรอ
โรงกลึงมั้ง ผมขอแก้ตัวอีกเรื่องหนึ่งได้ไหม
อ่าเรื่องอะไรฮะ
อันนี้จะเกี่ยวกับหมู่บ้านที่ที่อยู่ภาคเหนือ
โอ้ลัดดาแลนด์อันนี้ลัดดาแลนด์
งั้นงั้นเอาอีกเรื่องอีกเรื่องสุดท้าย
อ่าเอาเรื่องเรื่องใหม่เรื่องใหม่อ่ะ
อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับกางเต็นท์กางเต็นท์และมีเพื่อนตายอยู่
สี่แพร่งสี่แพร่งมีมีอีกไหมมีอีกเรื่องไหม
อ่าอีกเรื่องหนึ่งเหรอ
ไม่มึงจะมีเรื่องกับกูอีกไหมเนี่ยมึงอะ
อ๋อ ไม่ไม่มีแล้ว